พิ้งกี้ตัดผมเข้าแดนแรกรับไร้ญาติทนายขอประกันตัวแฟนคลับในเรือนจำแห่ให้กำลังใจยังคงได้รับความสนใจจากประชาชนชาวไทยอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับกรณีของพิ้งกี้สาวิกาไชยเดชนักแสดงสาวชื่อดังวัย 36 ปีและนางสรินยาไชยเดชอายุ 63 ปีคุณแม่ของสาวพิ้งกี้พร้อมกับพวกรวมทั้งหมด 19 คนกลายเป็นจำเลยในคดีแชร์ลูกโซ่ Forex 3D ถูกนำตัวส่งเรือนจำทันทีระหว่างรอศาลพิจารณาคดีดังกล่าวทั้งนี้ศาลยังไม่อนุญาตให้มีการประกันตัวอีกด้วยความเคลื่อนไหวล่าสุดเมื่อวันที่ 26 สิงหาคม 2565 ที่ผ่านมาทางรายการเรื่องเล่าเช้านี้ได้รายงานว่านายอายุธ สินทบพันธ์หรือท่านซีโต้อธิบดีกรมราชทัณฑ์เผยถึงความเป็นอยู่ของจำเลยทั้ง 19 คนว่าในจำเลยทั้งหมด 19 คนนั้นแบ่งเป็นผู้ชาย 14 คนและผู้หญิง 5 คนซึ่งทางเราได้ทำการคัดกรองจำเลยทั้ง 19 คนพร้อมทั้งแยกกักตัวตามระเบียบครบทั้ง 5 วันแล้วพบว่าทั้งหมดปลอดภัยดีไม่มีใครเป็นอะไรเพราะฉะนั้นจึงนำทั้งหมดเข้าสู่แดนแรกรับโดยมีการปฏิบัติขั้นตอนเช่นเดียวกันกับผู้ต้องขังทั่วไปเช่นทุกคนต้องตัดผมสั้นและทุกคนให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่เป็นอย่างดีพร้อมทั้งยังเผยอีกด้วยครับว่าตั้งแต่วันที่ 18 สิงหาคม 2565 จนถึงตอนนี้สาวพิ้งกี้ยังไม่มีญาติของเธอเองหรือทนายความเองก็ตามเข้ามาติดต่อขอเข้าพบแต่อย่างใดมีเพียงแฟนคลับที่อยู่ในเรือนจำที่คอยเป็นกำลังใจให้สาวพิงกี้ก็เท่านั้นทั้งนี้ทางรายการตกมันบันเทิงยังได้อัปเดตเพิ่มเติมอีกด้วยว่าพิงกี้เข้าไปในเรือนจำต้องมีการกักตัวทั้งหมด 5 วันตามระเบียบกรมราชทัณฑ์ในห้องกักตัวของทัณฑสถานหญิงกลางคือห้องสี่เหลี่ยมมีห้องน้ำในนั้นมีผ้าห่มมีทีวีมีพัดลมไม่มีแอร์เมื่อกักตัวครบแล้วก็เข้าไปอยู่ในส่วนของแดนแรกรับซึ่งมีพื้นที่ไปไหนมาไหนได้ซึ่งตอนนี้สุขภาพจิตของพิงกี้นั้นยังดีอยู่แต่ก็ใจหายไม่น้อยเหมือนกันซึ่งตามระเบียบนั้นพิงกี้ก็ยังสามารถพบทนายได้ทางด้านว่าที่ร้อยตรีธนกิจจิตอารีรัตน์เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเผยผ่านทางช่อง YouTube นิกกี้ณฉัตรว่าสาเหตุที่พิงกี้ไม่ได้ประกันตัวนั้นเพราะกลัวว่าจะมีการหลบหนีเรื่องนี้อยู่ที่ดุลยพินิจของศาลพิงกี้และแม่ยืนยันมาโดยตลอดว่าไม่เกี่ยวแต่เรื่องนี้ขึ้นกับพนักงานสอบสวนว่าไปเจออะไรทำให้พี่ชายแม่พิงกี้และพิงกี้โดนคดีนี้กันหมดสำหรับสาวพิงกี้พร้อมด้วยคุณแม่และพี่ชายนั้นถูกพนักงานอัยการสำนักอัยการคดีพิเศษยื่นฟ้องในฐานะความผิดฐานทุจริตโดยหลอกลวงร่วมกันนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชนเรียกได้ว่าเป็นมรสุมลูกใหม่ที่ซัดเข้ามาหาดาราสาวอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ก่อนหน้านี้เคยเจอดราม่ามามากมายในชีวิตแต่เธอเองนั้นก็สามารถก้าวผ่านเรื่องราวเหล่านั้นมาได้ซึ่งเราก็ต้องมาคอยดูเหมือนกันครับว่าอุปสรรคในครั้งนี้สาวพิงกี้จะสามารถฝ่ามันไปได้หรือไม่เช่นเดียวกันกับเหล่าแฟนคลับของเธอที่คอยให้กำลังใจสาวพิงกี้โดยตลอดครับ